วันนี้เราจะมาทำอาหารเหนือข้าวซอยเจนะคะ เรามาทำข้าวซอยกันนะคะ ใส่หางกะทิลงไปในหม้อนะคะ หัวกะทิไว้นิดหน่อยนะคะ ตอนนี้น้ำกะทิก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงข้าวซอยลงไปนะคะ ใส่ขมิ้น ผงกะหรี่ ใส่โปรตีนเกษตร เต้าหู้ เห็ดหอม ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว ค่อยๆ ตุ๋นนะคะ รอให้น้ำซึมเข้าไปในเต้าหู้แล้วก็เห็ดนะคะ จากนี้เราก็จะมาลวกเส้นกันค่ะ ตอนนี้เส้นก็สุกแล้วนะคะ เราก็ตักใส่น้ำ จากนั้นเราก็จะไปล้างแป้งออกอีกรอบนึงนะคะ ก็จะได้เส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะไปคลุกกระเทียมเจียวเจกันค่ะ เราจะมาจัดข้าวซอยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูข้าวซอยเจ เป็นเมนูง่ายๆ และอร่อยนะคะ เชิญมาทานเจกันนะคะ